มาแล้วครับท่านผู้ช
เอาละท่านผู้ชมไม่ธรรมดาแล้วเรียกว่าออกมาตั้งแต่ทีแรกโอ้ยก็ใส่กันแบบบ้าเระเบิดระเบิดเติงไม่ธรรมดาแล้วเรียกว่าขวัญกระเจิงกระเจิงมาตั้งแต่แรกแล้วเอาดีๆอาจจะมีเฮเอาแล้วเริ่มขยับขยี้เริ่มปีกันอยู่ไม่ธรรมดาแล้วมีคำไม่มีคำว่าสู้หกไม่มีคำว่าสู้เอียมีแต่สู้กันอย่างเดียวเอาแล้วใครจะแพ้ใครจะพลาดถือว่าเกมกีฬาขณะนี้เริ่มเบียดเริ่มบี้เริ่มเสียดเริ่มสีเริ่มบดและบี้จี้จี้กันออกมาแล้วจ้า
ม ดูดีๆครับท่านผู้ชมสตรีเล็กหญิงกะจะนำพาเรือเข้าเส้นชัยได้หรือไม่ดูดีๆครับเที่ยวนี้ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวใส่กันมาแบบคู่ขี้สูสีดูสิว่าเทพวรคุณกับเทพฤทธิ์ใครจะอยู่ใครจะไปก็ท่านผู้ชมเป็นเรือสตรีประเภทสามสิบฝีพายดูดีๆก็ท่านผู้ชมไม่ธรรมดาเลยทีเดียวโอ้ยใส่กันมาแบบนั้นแต่กระซาซาเซนแล้วตอนนี้ดูดีๆไม่ธรรมดาเลยทีเดียวหัวเพียงหัวไทยเพียงไทยใครจะอยู่ใครจะไปจับตาดูที่พี่น้อง
เอา เอาเอาไว้ เอาระวาครับว่ายังไงผู้บรรยายก็เหือดขึ้นคอเหมือนกันแต่ว่าทางด้านฝีพายก็เริ่มจะบดเริ่มเบียดเริ่มเสียดกันสีกันมาเพราะว่าเที่ยวนี้เป็นการแข่งขันเที่ยวเดียวเที่ยวเดียวเท่านั้นเองใครชนะก็ได้เป็นที่สามไปเลยส่วนคนที่แพ้ก็ได้เป็นลำดับที่สี่ประเภทสตรีประเภทหญิงเล็กดูสิว่าชาวกัวปีระวังขอให้บอลและคุณหลอกน้ำแดงเบียดเสียดสีกันมากับทางด้านเทพฤทธิ์อาแล้
เอาละครับไม่ธรรมดาแล้วถือว่าใกล้เท่าไหร่ยิ่งเนิ่มยิ่งเชิบมาเอาแล้วต้องเข้าใจว่าผู้หญิงก็เรียวแรงก็แค่นี้แหละครับเอาแล้วเสื้อสีดำในร่องแดงเริ่มตะแคงซับมาเริ่มตะแคงซับเริ่มคอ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 เริ่มคอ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 จะไหวไหมเนี่ยจะไหวเขาไหมนี่เอาเริ่มพายเริ่มพายแรงแรงจ้าแรงแรงอย่าช้าเบียดขึ้นมาเบียดขึ้นมาเบียดขึ้นมา
ว เอา มา เบียด อ้าวใครเป็นใครหมดก่อนใครใคร
เอาเข้าไป
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเบียดเจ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 สุดท้ายก็
เอา เฮ้ย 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 ปว
พรวดเข้า
ด เข้าเส้นชัย
เส้นชัย
เอายาดมมากันนะ
โอ้โห ขอเสียงตบมือให้พี่น้องชาวเรือด้วยครับโอ้โห
ที่เป็นโรค โอ
คันแม้นคันแมนเส้นไส้อยู่สื่อสะพานแมน่เฮียบ้านข่อยสนะ
นี สุดยอดจริงๆเลย
บุ๋ย
สตรีเล็กหญิงกล้า
เสือเสียดำธนาต้นเห็นไหม
ครับทางคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้านะครับขออนุญาตอาจารย์ครับ กรรมการผู้ทรงเกียรติครับตัดสินให้เรือประเภทสตรีปีนี้ลำดับ ที่สามได้แก่ล่องน้ำแดงเทพวรคุณครับ ดีใจด้วยครับเทพวรคุณนะครับลำดับที่สามประเภทสตรี